ก็สวัสดีนะครับห่างหายกันไปนานนะครับด้วยภารกิจหลายๆอย่างนะครับวันนี้ก็จะมาทบทวนส่วนของประกันอัคคีภัยนะครับซึ่งประกันอัคคีภัยเนี่ยเราเคยเรียนกันไปรอบหนึ่งเนาะย้ำอีกครั้งนะครับแล้วแต่ว่าในคลิปที่เราอัดไว้นะครับมันจะอัดแค่มันกลางๆนะครับไปปลายของอัคคีภัยก่อนนี้ขึ้นเมตาเลตนะซึ่งต้นๆเนี่ยมันจะไม่มีคลิปที่เราสอนไปนะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่มาใหม่นะฮะหรือว่าใครที่เพิ่งมาฟังเนี่ยก็จะถือเป็นการทบทวนนะครับสำหรับใครที่ เพิ่งมาฟังก็ถือว่าเป็นการเริ่มใหม่นะครับส่วนใครที่อาจจะฟังไปละรอบหนึ่งนะครับดูไปละรอบหนึ่งรอบนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพื่อให้มันบรรจบกันกับตัว เนื้อหาที่เรา ทำลงคลิปไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผู้คนก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปนะครับได้ตั้งแต่ต้นนะฮะแต่คลิปจะรันช้ากว่าการเรียนจริงนะครับตัวเรียนจริงเนี่ยจะไปก่อนประมาณ 2-3 วันเลยทีเดียว นะเพราะคลิปจะค่อยๆทยอยปล่อยนะครับเพราะปล่อยพร้อมๆกันปั๊บมันจะมีบางอันคลิปอันนึงดูมากดูน้อยนะครับพอปล่อยไปทีละวันมันจะโอเคผมว่าทุกคนโอเคการปล่อยไปทีละคลิปทีละคลิปนะครับไม่ว่าจะตัด10 นาทีก็ตาม มาดูกันเลยนะครับในส่วนของประกันอัคคีภัยเนี่ยนะครับพื้นฐานของประกันอัคคีภัยเราแบ่งเป็น2ประเภท นะ สองประเภทเนี่ยคือแบ่งตามอะไรนะครับก็คือแบ่งตามลักษณะการใช้พื้นที่นะครับก็จะมีอันนึงคืออัคคีภัยแบบมาตรฐานนะครับย้ำนะบางคนจะไปเจออาจารย์ที่ไปสอนคำอื่นนะครับไม่ต้องไปจำคำอื่นนะให้เรียกว่าอัคคีภัยมาตรฐานนะครับ บางคนบอกอัคคีภัยพื้นฐานอัคคีภัยทั่วไปในข้อสอบไม่มีคำนี้นะฮะในข้อสอบเวลาเขาจะถามอัคคีภัยก็ถามแล้วอัคคีภัยมาตรฐานคุ้มครองอะไรบ้างไม่มีอัคคีภัยทั่วไปอัคคีภัยพื้นฐานไม่มีนะครับ มันจะใช้คำว่ามาตรฐานไปเลยนะครับซึ่งคำว่ามาตรฐานนะครับ มันจะแยกจากคำนี้ก็คือว่าอยู่อาศัยกับมาตรฐานนะครับถ้าอยู่อาศัยคือพื้นที่นะครับทุกตารางนิ้วทุกเปอร์เซ็นต์ต้องอยู่อาศัยเท่านั้นนะครับ เห็นไหมพื้นที่ทุกตารางนิ้วของบ้านต้องใช้เพื่ออยู่อาศัยเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครก็ตามมีพื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของในบ้านใช้ในการประกอบกิจการเช่นเปิดเป็นร้านค้านะครับมีเครื่องจักรเป็นสต็อกสินค้าอะไรพวกนี้ก็ถือว่าคุณเป็นแบบมาตรฐานทันทีนะฮะจะเป็นแบบลักษณะของว่า เป็นทุนต้องซื้อตัวมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเฮ้ยวันนี้ผมไม่ได้ใช้ภายในบ้านนะทำแต่ผมใช้พื้นที่หน้าบ้านในการเปิดร้านขายน้ำเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆนะครับถามว่าควรซื้อแบบมาตรฐานหรือซื้อแบบอยู่อาศัยดีแต่ว่าในบ้านผมไม่ใช้อยู่อาศัยนะคำตอบคือคุณก็ต้องเลือกเป็นมาตรฐานครับเพราะคุณใช้พื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับภายในอาคารสถานที่ที่คุณใช้น่ะเพื่อการ ดำเนินธุรกิจหรือทำมาหากินนะครับ ใช้เพื่อประกอบการเหล่านี้ก็ตีเป็นมาตรฐานทั้งหมดแต่ถ้าคุณบอกว่าบ้านนี้อยู่อาศัยอย่างเดียวนอนอย่างเดียวทำกับข้าวลูกให้เมียกินอย่างเดียวเนี่ยถือว่าคุณอยู่ในกลุ่มของมาตรฐานนะครับ โดยลักษณะของกรมธรรม์อัคคีภัยนะครับ ก็จะเป็นแบบระบุภัยนะครับคำว่าระบุภัยคืออะไรระบุภัยคือระบุว่าคุ้มครองอะไรบ้างนะครับโดยอัคคีภัยมาตรฐานนะครับ เนื่องจากมันเป็นมาตรฐาน มันก็เลยมีความคุ้มครองที่น้อยที่สุดนะครับ ก็มีอยู่3ภัยด้วยกันนะก็คือไฟไหม้ฟ้าผ่าและก็การระเบิดจากแก๊สนะครับเพื่อการอยู่อาศัยนะครับ ส่วนกรมธรรม์บ้านอยู่อาศัยเนื่องจากว่าความเสี่ยงมันน้อยกว่าถูกไหมอยู่อาศัยกับทำธุรกิจแน่นอนอยู่อาศัยอย่างเดียวเนี่ยมันความเสี่ยงน้อยกว่า ก็เลยจะคุ้มครองเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ3เมื่อกี้บอกว่าไฟไหม้ฟ้าผ่าแต่ถ้าเป็นบ้านนี่คือระเบิดได้ทุกชนิดนะครับ แล้วก็ภัยจากยานพาหนะบกภัยจากน้ำนะครับ แล้วก็ภัยจากอากาศยานเหล่านี้เป็นภัยที่ถ้าคุณซื้อบ้านอยู่อาศัยคุณจะได้รับความคุ้มครองนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อภัยมาตรฐานจะได้รับความคุ้มครองแค่3ภัยเท่านั้น นี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมประกันอัคคีภัยถึงเรียกว่าประกันแบบระบุภัยนะครับ name perils นะครับก็คือระบุว่าคุ้มครองอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นประกันภัยแบบสรรพภัยประเภทสรรพภัยคือคุ้มครองทุกอย่างที่ไม่มีในข้อยกเว้น ดังนั้นไอ้สิ่งที่มันคุ้มครองมันเยอะมาก แต่มีสิ่งที่ไม่คุ้มครองไม่กี่อัน เขาก็เลยระบุว่าอะไรบ้างที่เขาไม่คุ้มครอง อะไรบ้างที่คือเป็นข้อยกเว้นของเขานะครับ อันนั้นคือแบบสรรพภัยนะครับหรือ all risk โอเค รู้จักประเภทของประกันอัคคีภัยนะครับจำไว้เลยครับมี2ประเภทคือมาตรฐานแล้วก็อยู่อาศัย แยกกันยังไงคือถ้าอยู่อาศัย 100% ก็คือเป็นแบบอยู่อาศัย ถ้าไม่ได้อยู่อาศัย 100% ก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับ อ่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งเลยอัคคีภัยมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็ตัว อัคคีภัยอยู่อาศัยนะครับ โดยมาตรฐานก็คือเน้นหลักๆ คือทำกิจการนะครับ ค้าขายสต็อกสินค้า คุ้มครองหลักๆเลยนะครับมัน ความคุ้มครองมันน้อยแต่ทรัพย์สินนี่มันคุ้มครองมากนะครับ เพราะมันคุ้มครองทั้งอาคารทรัพย์สินนะครับ เครื่องจักรเห็นไหม นะครับ เครื่องจักรแล้วก็สต็อกสินค้า สต็อกสินค้า ถ้ามีนะครับ ถ้ามีก็จะคุ้มครองด้วย ภัยที่คุ้มครองมีอยู่แค่3ภัยนะครับ มันคุ้มครองทรัพย์สินเยอะแต่ตัวภัยคุ้มครอง3ภัย ไฟไหม้ฟ้าผ่า การระเบิดจากแก๊สเพื่ออยู่อาศัยนะครับ ต่อมาถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัยเนี่ยครับ มีความเสี่ยงน้อยก็คุ้มครองเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าการบอกว่าบ้านอยู่อาศัยคือต้องอยู่อาศัยทั้งหมด 100% นะครับ ห้ามค้าขาย ห้ามใช้เป็นสำนักงาน ห้ามเป็นที่สต็อกสินค้านะครับ ห้ามมีเครื่องจักรในนั้น ถ้ามีเครื่องจักรนั้นแสดงว่าคุณไม่ใช่ใช้บ้านนั้น เพื่อลักษณะอยู่อาศัยอย่างเดียวแล้ว คุณน่าจะใช้เพื่อการประกอบการมากกว่านะครับ แต่ด้วยความที่ มีความเสี่ยงน้อยนะครับ มันก็ควรจะมีทรัพย์สินที่คุ้มครองน้อยนะฮะก็คือตัวอาคารแล้วก็ทรัพย์สินภายใน ไม่ควรมีเครื่องจักรหรือสต็อกสินค้านะครับ ถ้าคุณมีเครื่องจักรหรือสต็อกสินค้าแสดงว่าบ้านหลังนั้นคุณไม่ได้ใช้เพื่ออยู่อาศัยแล้วโอเคไหมครับภัยที่คุ้มครองก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ มีถึง6ภัยเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามี6ภัยมีอะไรบ้างนะครับขยายความคุ้มครองในส่วนของการเช่านะครับ เมื่อเกิดความเสียหายตั้งแต่ 50% ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีความคุ้มครองในส่วนของค่าเช่าให้นะครับขั้นเริ่มต้นที่วันละ500นะฮะไปจนถึง 1,000 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับ ระดับชั้นของอาคารหรือของบ้านของคุณนะครับ ว่าเป็น บ้านแบบชั้น1ชั้น2หรือว่า คือมาให้แค่ชั้น1ชั้น2นะครับ ชั้น3ไม่ให้ เพราะบ้านชั้น3ส่วนใหญ่เป็นแบบกึ่งไม้ล้วนครึ่งตึกครึ่งไม้อย่างเงี้ยนะครับเขาก็ไม่ได้ให้เพราะความเสี่ยงมันค่อนข้างสูงนะครับ มาดูประเภทอัคคีภัยมาตรฐานนะครับ เราก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างมีเป็นร้านค้านะครับพวกร้านอาหารร้านน้ำอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะเป็นร้านสะดวกซื้อร้านขายของชำอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นอัคคีภัยมาตรฐานนะครับแล้วก็สต็อกสินค้าแบบนี้นะคุณบอกว่าบ้านไม่ได้หรอกแต่เก็บสินค้าไว้ไปขายที่ร้านแสดงว่าตรงนี้คุณเป็นที่สต็อกสินค้าแล้วนะครับดังนั้นก็ ต้องไปสู่บ้านคุณต้องเป็นอัคคีภัยมาตรฐานนะครับแล้วก็ โรงงานฮะโรงงานนี่ก็ชัดเจนเลยครับว่าคุณใช้เพื่อหาเงินแน่นอนนะครับส่วนอัคคีภัย ที่อยู่อาศัยนะครับก็จะเป็นบ้านนะฮะเพื่ออยู่อาศัยโดยตรงเลยนะครับก็จะมีบ้านชั้นหนึ่งนะครับเป็นปูนหรือว่าเป็นคอนกรีตเกิน 80% ตั้งแต่ 80% ขึ้นไปนะครับบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้นะครับก็จะเป็นบ้านที่มีคอนกรีตหรือปูนตั้งแต่ 50% จนถึง 80% ถ้าต่ำกว่า 50 ปั๊บจะเป็นบ้าน ชั้น 3 นะครับโอเคไหมฮะเราดูที่ปูนนะถ้าปูนตั้งแต่ 80 เป็นชั้น1นะครับปูนน้อยกว่า 80 แต่ต้องมีปูนมากกว่าครึ่งนะครับหรือต่ำสุดก็ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นบ้านชั้น2ส่วนบ้านที่มีปูนต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นบ้านชั้น3บางทีเราจะเรียกว่าบ้านไม้ล้วนนะครับจริงๆถามว่าบ้านไม่ใช่ไม้ล้วนถือว่าเป็นชั้น3ได้ไหมเป็นได้ถ้าคุณมีปูนหรือตัวคอนกรีตนะครับต่ำกว่า 50% นะครับผม อยู่อาศัยต้องอยู่อาศัย 100% ห้ามใช้พื้นที่ใดๆในการประกอบกิจการนะครับผมคือสามารถจ้างทำงานได้แต่ไม่ควรแบบเป็นออฟฟิศที่มีพนักงานเยอะๆนะครับอันนั้นจะกลายเป็นสำนักงานไม่ใช่เพื่ออยู่อาศัยแล้วโอเคไหมครับ เนี่ย นะครับลักษณะสิ่งปลูกสร้างนะครับก็ สิ่งที่คุ้มครองนะครับหนึ่งเลยสิ่งถ้าเป็นมาตรฐานจะคุ้มครองหลายอันแต่ความคุ้มครองแต่จำนวนภัยที่คุ้มครองน้อยนะฮะคุ้มครองหลายอันคืออะไรบ้างมีตั้งแต่สิ่งปลูกสร้างนะครับทรัพย์สินภายในสต็อกสินค้าถ้าคุณมีนะครับแล้วก็เครื่องจักรถ้าคุณมีก็จะคุ้มครองด้วยนั่นเองครับ ต่อมาอัคคีภัยมาตรฐานนะครับเรารู้แล้วว่าเอ้ยมันคุ้มครองทรัพย์สินอะไรบ้างนะครับคราวนี้เราดูกันว่าเอ๊ะทรัพย์สินที่คุ้มครองเนี่ยมันมีภัยอะไรบ้างที่คุ้มครองนะครับ เราพูดถึงทรัพย์สินก่อนนะครับ ทรัพย์สินที่คุ้มครองมีอยู่4อย่างนะครับก็คือสิ่งปลูกสร้างไม่รวมรากฐานนะครับคือนับตั้งแต่เหนือพื้นดินขึ้นมานะไม่จะเป็นตัวอาคารร้านค้าโรงภาพยนตร์ศูนย์การค้าอาคารพาณิชย์โกดังต่างๆเนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นตัวนี่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล้องนิดนึงนะครับ มันจะได้ดูต่างกันนิดนึงนะครับถือว่าเป็นตัวที่เขาให้ความคุ้มครองให้ทั้งหมดเลย นะฮะ โอ้นี่เร็วนะครับ โอเคนะครับ มาต่อนะครับ ทรัพย์สินนะครับภายในไม่ว่าจะเป็นตัวเฟอร์นิเจอร์ตัวอะไรต่างๆนะครับแต่คุณต้องระบุนะฮะว่ามีอะไรบ้างหรือว่าทุนประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้จะได้รับความคุ้มครองไป ต่อมาครับเครื่องจักรถ้ามีนะครับก็พวกเครื่องจักรอุตสาหกรรมหม้อต้มน้ำอะไรพวกนี้นะครับเครื่องพิมพ์อะไรเงี้ยถ้าคุณระบุก็จะรับความคุ้มครองนะครับแล้วก็รวมถึงสต็อกสินค้านะครับสิ่งที่เขาจะไม่คุ้มครองคือสินค้ารับฝากทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากขายฝากซ่อมคือขึ้นชื่อว่าฝากปั๊บไม่ได้คุ้มครองนะครับจะคุ้มครองเฉพาะทรัพย์สินที่เป็นของผู้ประกันเท่านั้น นะฮะไปดูต่อครับ ต่อมาภัยมาตรฐานคุ้มครองภัยอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมดอยู่3ภัยนะครับ3ภัยหลัก1คือเลยคือไฟไหม้นะครับไฟไหม้ก็คือต้องเสียหายจากตัวเปลวไฟนะครับโดยตรงหรือมีต้นเหตุความเสียหายมาจากตัวเปลวไฟนะครับหรือเราเรียกว่าสาเหตุใกล้ชิดเนาะคือยังไงครับบางทีตัวไฟอาจจะไม่ได้ทำลายมันเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าสาเหตุใกล้ชิดคืออะไรบางทีไฟไหม้แต่ไหม้อยู่ข้างบ้านนะครับพนักงานดับเพลิงมาดับอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มาโดนฉีดน้ำข้างบ้านแต่น้ำมันไม่ได้ไปแค่บ้านเขามันโดนบ้านเราด้วยนะครับแบบนี้ถ้าเรามีประกันอัคคีภัยแม้ว่าบ้านเราจะไม่ได้ไฟไหม้นะฮะแต่เราก็ยังได้ความคุ้มครองนะครับเพราะว่าต้นเหตุที่ทำให้พนักงานดับเพลิงมาดับไฟก็คือตัว ไฟนะครับตัวไฟของบ้านหลังนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้นเหตุของมันคือตัวไฟเพราะว่าถ้าไม่ได้ดับเพลิงมาดับมันมีสิทธิ์ที่มาดับบ้านมันมีสิทธิ์ที่ไหม้มาบ้านเราได้ถูกไหมครับเพราะต้นเหตุมันคือตัวไฟเขาเลยคุ้มครองตามหลักของการสาเหตุใกล้ชิดนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับนี่คือเราต้องรู้นะต้นเหตุคืออะไรเช่นคุ้มครองเรื่องของฟ้าผ่าฟ้าผ่าเปี้ยงแต่ไม่ได้ผ่าตัวอาคารบ้านเราตรงๆนะครับมันอาจจะผ่าในส่วนของอะไรครับ อาจจะผ่าในส่วนของตัวต้นไม้ข้างๆบ้านเรานะครับและต้นไม้มาทับบ้านเราอย่างเงี้ยถามว่าบ้านเรามีประกันอัคคีภัยสามารถได้รับความคุ้มครองจากตัวฟ้าผ่าได้หรือไม่คำตอบคือรับความคุ้มครองนะครับจากสาเหตุใกล้ชิดนั่นเองโอเคไหมครับเพราะว่าถ้าฟ้าไม่ผ่าต้นไม้ก็ไม่ล้มถ้าต้นไม้ไม่ล้มบ้านเราก็ไม่เสียหายแต่นิดนึงครับว่าคำว่าสาเหตุใกล้ชิดควรต้องเป็นปัจจัยเลยครับหรือเป็นต้นเหตุที่ต่อเนื่องไม่ขาดตอนดังนั้นฟ้าผ่าเปี้ยงแล้วต้นไม้ล้มนะครับหรือสักแป๊บหนึ่งมันล้มเนี่ยโอเคนี่คือต่อเนื่องไม่ขาดตอนถ้ามันเปี้ยงแล้วมันไม่ล้มนะผ่านไป3วันค่อยล้มอันนี้ถือว่าขาดตอนแล้วนะครับจะไม่ได้รับความคุ้มครองตามหลักสาเหตุใกล้ชิดโอเคไหมครับ ฟ้าผ่านะครับจะเป็นตรงหรือมีต้นเหตุมาจากฟ้าผ่าก็ช่างได้รับความคุ้มครองนะครับแต่คราวนี้มาดูตัวนี้ครับนิดนึงเขาบอกว่าการระเบิดจากแก๊สหุงต้มนะครับหรือการ ยกเว้นว่าเพื่ออยู่อาศัยแล้วก็ให้แสงสว่างนะครับหมายว่าไงฮะหมายความว่าผู้ประกันเนี่ยนะครับถ้าทำบัตรคีภัยมาตรฐานเนี่ยกรณีถ้าแก๊สระเบิดเนี่ยถ้าเป็นอยู่ในช่วงที่คุณประกอบกิจการและใช้แก๊สนะครับอันนี้จะไม่รับคุ้มครองเช่นคุณเปิดร้านอาหารอยู่แล้ว ผัดไปนะครับแก๊สระเบิดตึ้มนะครับอะไรที่เสียหายจากคำว่าแรงระเบิดไอเนี้ยจะไม่รับคุ้มครองแต่ถ้าระเบิดตึ้มแล้วเกิดมีประกายไฟเกิดขึ้นนะครับความเสียหายจากไฟจะคุ้มครองนะครับเพราะมันเป็นคุ้มครองในส่วนของคำว่าไฟไหม้นะครับโอเคไหมประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ เอาลืมนิดนึงนะครับ ในส่วนของมาตรฐานนี่ต้องชำระเบี้ยภายใน60วันนะครับนับตั้งแต่กรมธรรม์ผมบังคับนะครับประกันปีต่อเงี้ยก็คือไม่เกิน60วันนะฮะคุณสามารถที่จะต่อได้นะครับถ้าเรื่อง60วันไปปั๊บกรมธรรม์ขาดผลนะครับอันนี้จะต่อให้ชั่วคราว นะ กรมธรรม์แต่ละฉบับก็จะมีอัตราที่600บาทขึ้นไปนะครับ